เรามาถึงโรงแรมกันแล้วนะ สามีก็ไปเช็คอินเรียบร้อยแล้ว แกก็จะเดินไปเช็คห้องนะคะว่า ห้องที่เขาให้มามันเรียบร้อยหรือยัง เนาะ เพราะว่าเรามาถึงเราก็เช็คอินเลย บ่าย 3นะคะ เวลาเช็คอินของเขาเนาะบ่าย 3เช็คเอาท์ 5 โมงเช้าเนาะ เราอยู่ในตัวเมืองนะคะ LA Hollywood เนาะ เพราะว่าเราตั้งใจจะไปปีนเขาที่ฮอลลีวูด พอเรามาถึง โรงแรม เราก็จะอยู่สักพักนึง แล้วเราก็จะพากันออกไปเดินข้างนอก อากาศร้อน <laughs> นะ โรงแรมนี้ ราคาอยู่ที่114เหรียญต่อคืน ช่วงเดือนตุลานะทุกคน เราไม่รู้ว่าช่วงอื่นเท่าไหร่ มันก็มีถูกอยู่นะ 89 98 99 ต่อคืน แต่ว่า มันไม่มีที่จอดรถ <laughs> เราต้องการที่จอดรถและ เซฟไงทุกคน เพราะว่า รถเราอ่ะผ่อนอยู่ เราต้องการที่จอดรถ จะกี่ดาวก็ได้ แต่ขอให้มีที่จอดรถที่ปลอดภัยเนาะ โมเทลเขาก็พากันอยู่นะคะ เขาไม่ได้เรื่องมาก แต่สามีเราเขากลัวรถหาย เพราะว่ารถเขาอะยังผ่อนไม่หมดเนาะ ก็เลยบอกว่าเอา กี่ดาวก็ได้ ที่ มันราคาโอเค แล้วมันมีที่จอดรถ ฉันน่ะโอเคอยู่แล้ว กี่ดาวก็ได้ ฉัน ไม่ ได้เรื่องมาก แกน่ะอยากให้เราได้อยู่แบบว่าโรงแรมที่แบบว่า คือแบบโรงแรมราคา ดี โรงแรมมีดาว อย่างงู้นอย่างงี้เนาะ คือเข้าใจความรู้สึกของแกอะนะ แต่คือเราอะยังไงก็ได้ คือง่ายๆ แกก็เลยตัดปัญหาตรงนั้นออก ก็ในการจองโรงแรมก็จองไวขึ้น ไม่ได้แบบว่า อยากได้โรงแรมสวย ที่พักสวย แต่ตังกูไม่มี <laughs> แกจะเป็นคนแบบนั้นน่ะ เราก็เลยบอกแกไป เนาะ ก็เลยคุยกันนั่นแหละ ก็เลยบอกแกไปว่า เธอไม่ต้องเลือกแล้วโรงแรมอะ เอาที่มันอยู่ได้ เอาที่แบบว่าเราอยู่แล้วเราปลอดภัย จอดรถแล้วมันปลอดภัย แค่นั้นจบ จะโมเทลก็ช่าง จะ hotel กี่ดาวก็ช่าง แต่อยู่แล้วมันปลอดภัย แกก็เลยได้คลายความสงสัยแกออก แกกลัวเมียน่ะจะอีโก้นะ อยู่แบบถูกๆไม่ได้ เห็นเมียแบบทำ YouTube บอกไม่ต้องเลย ฉันอยู่ตรงไหนก็ได้ โอเค อยู่ตรงไหนก็ได้ที่มันปลอดภัย นะ แกก็เลยโอเค งั้นง่ายในการตัดปัญหา ในเรื่องอีโก้ออก ก็เลยบอกว่าแกนั่นแหละอีโก้ไม่ใช่ฉัน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูห้องกันเนาะ ว่าข้างในอ่ะมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไป กันเลย เป็นควีน2นะคะทุกคนก็ภายในโรงแรมเนาะ ก็อยู่ได้นะทุกคน อยู่ได้สวยเลยแหละ